สวัสดีครับพบในเกม Five Nights at Freddy's 4 ใน part ที่ 8 โอเค เราจะมา ประจันกัดคืนที่ 8 กัน อันนี้ช่างมัน Fun with Plushtrap อันนี้ Nightmare ใช่ไหมจะเป็นคืน 7 โคตรลีลาเลย <laughs> โอเคครับมาเล่นในคืนที่ 8 กัน ฝันร้าย มา ขอให้ผ่านเถอะไม่อยากตาย มาเหอะคืน 8 ผมว่าทุกภาคไม่มีภาคไหนมันโอเวอร์เหมือนภาคนี้หรอก ภาคนี้แม่ง ไม่ได้แดกฟ็อกซี่ กูคว่ำเลย <laughs> บันนี่ทำไมหักหลังเราอย่างนี้ เอ้ย ไม่ได้ยินเสียง กด enter เล่นแม่งขี้เกียจคลิกกดแม่งเล่นยาก ให้ผ่านเถอะ อยากเล่นผ่าน ถึงเวลาพวกนี้มาก็ไม่ไหวนะเนี่ย กำลังเดินมา กูได้ยินเสียง โทษนะ ไม่ได้ฟังเสียง เย้ ผ่านแล้วครับ โอเค โอ้โหผ่านสักทีใน6 โมงนี้ เฮ้ย กูเล่นผ่านได้ไง กูไม่ใช่คน ผ่านแล้ว โอเคครับ ได้4 ดาวสักที โอ้ย โล่งใจครับโล่งใจ โอ้ย โอ้ยผ่านผ่านผ่าน แต่ดีเหมือนเดิมครับ ฟ็อกซี่ไม่ได้เข้าห้อง ไม่ได้แดกกูหรอก ฟ็อกซี่เอ๋ย เบ้ ไม่ได้แดก โอเคพี่ไนท์แมร์ผมรู้เทคนิคพี่แล้ว พี่นี่วิ่งย้อนไปวิ่งย้อนมาดีดีมาก ดีนะที่ผมจับพี่ทัน ไม่งั้นพี่ไม่รอดหรอก มา Fun with Plushtrap กันหน่อยนะ เห็นเพื่อนผมบอกมึงเล่นกากอะ Fun with Plushtrap มึงไม่เคยจะเล่นได้ มา เดี๋ยวกูจะเล่นให้มึงดู โอเคมาครับ Fun with Plushtrap ก็ยังดี เทคนิคมันมีอยู่ มา ฟังเสียง อ้าว กูตายแล้วอย่างนี้ โอ้ ตาย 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 เกือบตายเฮ้ย มันมาช้า Plushtrap แบบเวลามันน้อยด้วย เอาใหม่ก็ได้ เออ อันนี้วิ่งเร็วหน่อย ไม่ได้แดกกูหรอกแบนี่ไงครับโอเคเนี่ยได้ละ เห็นได้ไม่ได้แดกผมหรอก <laughs> นี่คือการเล่นแบบขั้นเทพแต่เมื่อกี้เวลาช้าจริง โอเค20อย่างนี้ใช่ไหม กูไม่เอาละกูเข็ด <laughs> เฟดแบร์ พี่ดำไนท์แมร์โอเค พี่ดำไนท์แมร์นี่ เป็นยังไงวะเป็น Phantom นะ ไอตัวนี้เป็น Phantom แน่นอน เฟดแบร์ไนท์แมร์ ยังไงมันก็คือพวกไอ้นี่นะ โอเคครับ ในคืนที่8ก็ผ่านกันได้นะ กูได้ดาวที่4มาสักที โคตรยากเลยครับ ผมตายไปหลายรอบแล้วไง แล้วผมก็ต้องมาเล่นเอาจริงทีหนึ่งแล้วก็มา cast เอาจริงนี่ยังไม่ผ่านนะเอาจริงนี่มาตายเฟดแบร์เหมือนเดิม Nightmare ไม่ใช่เฟดแบร์กูบ้าละ โอเค ดาวที่4ก็ได้แล้วผ่านกับ Nightmare ตอนต่อไปก็รออัปเดต DLC กับภารกิจใหม่ดาวที่5นะครับที่ยังเหลือช่องว่างตรงนี้อยู่ที่คุณสกอตโคลตันจะเติมดาวไว้ให้ และกับเกมใหม่ และก็ปริศนาที่คุณสกอตซ่อนไว้ตลอด ที่ยังเปิดไม่ได้คือไอ้กล่องนั้นและจะถูกปิดไว้ตลอดกาลคือยังไม่มีใครหา Easter egg ได้เลยคือต้องเอา Easter egg มันมาเชื่อมกันเป็นเรื่องเขาบอกว่า Easter egg พวกนั้นไม่ใช่ Easter egg ที่ ธรรมดา โอเค จะผ่านอย่าง โอ้คือผ่านสักทีนะคือนรกบ้าเอ๋ย นายแม่ หวังว่าเราคงจะได้ไม่ต้องมานั่งแค้นกันอีกแล้วนะกูกลัวมึงแล้ว ส่วนวิธีทำฟ็อกซี่สกอตนี่ขั้นเทพมาก ดีกว่าภาคอื่นเยอะเลยเนาะ jump scare เสียงมันก็ยังดีกว่านี่คือ Nightmare คืน7คือให้เราไปเอาตัวนี้มา Nightmare โอเคครับ เนื้อเรื่องทั้งหมดก็ โยงไปโยงมาคือเราต้องไปโยงมันให้เป็นเนื้อเรื่อง แล้วก็ประกอบให้ได้สกอตบอกว่าไอ้นี่ใช่ปะล่ะอะไรวะหักหลัง คือเนื้อเรื่องมันจะหักกับภาค1ภาค2ภาค3ที่เราอาจจะคิดสงสัยอีเด็ก5คนนั้น แต่จริงๆแล้ว คือว่าอีเด็ก5คนนั้นจะฆ่าเราหรือเปล่า หรือว่ายังไงเด็กคนนั้นจะฆ่าเราหรือ พระผู้กาย เป็นคนดีดีแล้วแต่ว่า พระผู้กายเป็นยามมันจะมาเลวได้ยังไงเนาะ แต่ว่า Purple Guy ก็จัดอยู่ในเหล่า Phantom Nightmare ด้วย Phantom กับ Nightmare พวกแล้วก็ Shadow Bonnie Shadow Freddy นี่คือ Phantom คือเหล่าของ Purple Guy นั่นแหละโอเคครับในคลิปที่8ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เอาไว้พบใน DLC อัปเดตและก็เกมอื่นๆที่รอคุณอยู่ครับ สำหรับ part นี้จบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย